สวัสดีครับ test ก่อนส่งนะครับกับเจ้า Agfa นะตัวนี้เป็น compact ไฟฟ้านะครับ ลูกค้าส่งมา 3 ตัวผมจะ test 3 ตัวรวดพร้อมกันเลยนะ มาลูกค้าแจ้งมาว่าชัตเตอร์ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ ก็ตัวนี้ผมแจ้งตามตรงว่าผมจัดการให้เฉพาะส่วนนะครับ เพราะว่าในส่วนอื่นๆเนี่ยผมเข้าไปไม่ถึงจริงๆ เพราะว่าถอดด้านหน้าเนี่ยออกมาไม่ได้ อย่างเช่นตัว Viewfinder เนี่ยล้างให้ไม่ได้ ตัวนับฟิล์มเนี่ยล้างให้ไม่ได้ ตัว timer เนี่ยก็จัดการให้ไม่ได้นะครับ เนื่องจากถอดไม่ได้ สิ่งที่ผมจัดการไปเนี่ยก็มีเพียงส่วนหน้าเลนส์นะครับ คือถอด ชิ้นหน้าเลนส์ออกมาเข้าไปถึงใบเบสและทำความสะอาดมันนะครับ ก็จะมา test ให้ดูนะว่าโอเคมัน ทำงานตามปกติละ ผมจะ test แต่ตัวชัตเตอร์แล้วกัน นะ ม่านเปิดตามปกติแล้วนะครับ 3 4 5 6 7 8อ่ะ นี่ speed มันช้านะครับ เนื่องจาก แสงน้อยนะ มา ผมจะเอามือปิด เห็นไหม ม่านชัตเตอร์มันก็จะช้านะครับ อันนี้ปิดไปเลย ถ้าไม่ปิด ก็จะ ตามที่เห็นนะครับ ถ้าหันเข้าหาแสง speed ชัตเตอร์ก็จะไวนะครับ ตัว timer เนี่ยจริงๆมันก็ใช้ได้นะครับ แต่ผมไม่แนะนำให้ใช้เนาะเพราะว่าผม ไม่ได้ถอดล้างก็เลยไม่มั่นใจ ในกรณีที่ไม่ได้ถอดล้างเนี่ยแล้วลองกดใช้ดูเนี่ย ถ้าเกิดมันติดขัดเนี่ย มันก็จะค้างเลย อันนี้ผม test ให้ดูเนาะว่า timer มันก็พอจะทำงานได้อยู่แหละ นี่ timer วิ่งแล้วนะครับ แต่ไม่แนะนำให้ใช้ โอเค ตัวแรกผ่านไปนะ ผมจะ test ตัวอื่นติดต่อกันเลยแล้วกัน ไม่ตัดนะ เพราะว่า จะได้ให้ดูไปเลยว่ามันทำงานละ ต่อเนื่องดี ต่อมาเป็นตัวที่ลูกค้าแจ้งว่าใบมีดปิดไม่สนิทก็คือใบเบสมันแง้มอยู่นะครับ มันปิดไม่สุดนะ ตัวนี้ชัดเจน อาการเห็นได้ชัดเจนก็คือตัวเนี้ย ติดขัดเนื่องจากสกปรกนะครับ อันนี้ผมจัดการทำความสะอาดใบให้แล้ว มันก็เปิด ใช้งานได้ตามปกตินะ ตัวนี้ชัดเจนสาเหตุชัด อ่ะมา 2 3 4 5 6 7 8 9 10ถ้าเอามือปิดชัตเตอร์ดูปึ๊บ เห็นไหมมันก็จะช้า ตัวนี้สาเหตุมันชัดเจนนะครับ พอทำความสะอาด เอาส่วนฝุ่นส่วนที่คราบสกปรกออกไปเนี่ย โอเค ใบเบสปิดสนิททำงานตามปกติเลย โอเค ผมจะไปตัวต่อไปเลยแล้วกัน มา มันไม่มี serial number บอกนะ หรือผมหาไม่เจอก็ไม่รู้ แต่ผมจะถ่ายรวดเดียวไปเลย จะได้ ชัดเจนกันไปเลยนะครับ มา ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4ครั้งที่5 6 7 8 9 10 11 2ม่านเปิดสุดนะครับ ทีนี้ผมลองเอามือปิดดู speed ชัตเตอร์มันก็จะต่ำนะ เห็นไหม ผมจะ test ไปประมาณอีกสัก5ทีแล้วกัน 3 4 5 เปิดตลอดนะครับ ก็คือ ตัวกล้องเปิดทำงานตามปกติละ ไฟสถานะแจ้งตามปกตินะครับ เห็นไหม มันจะมี ในวิวด้วยนะครับ เป็นไฟสีแดงกับไฟสีเขียว แจ้งตามสภาพแสง โอเค ยังไงผมก็ ขออนุญาตเทสเท่านี้แล้วกันเนาะ อื่นๆไม่น่ามีอะไรให้เทสแล้ว เพราะอื่นๆคือผมไม่ได้จัดการนะครับ ตามที่แจ้งไปเลย ผมจัดการในส่วนอันนี้จัดการเฉพาะส่วนจริงๆ เพราะว่าส่วนอื่นๆเนี่ยมันถอดไม่ได้นะ แจ้งกันตามตรง โอเค ยังไงผมขอจบคลิปวิดีโอ test ตัวนี้ไว้เท่านี้แล้วกัน ขอบคุณครับ